ครับผมชื่อชายุทธสืบค้าครับ ทุกคนจะรู้จักกันในเกมในชื่อ 007X นะครับ จริงๆอ่ะต้องเล่ามาก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมที่ใช้ทีมเวิร์คครับ เป็นเกม MOBA ครับ RoV ก็เป็นหนึ่งในเกม MOBA ครับ ผมก็เลยลองเล่นดูครับ แล้วก็สนุกดีครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ผม มีเพื่อนจากเกมอื่นมาครับ แล้วเรามารวมตัวกันครับ แล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเรา มีฝีมือในระดับ ที่แบบแข่งได้ครับ แล้วก็ ฝึกซ้อมกันมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงระดับนี้ได้ครับ ครับมาพูดถึงที่มาของชื่อ Bacon Time นะครับ ก็คือ มีมิฟฟี่ครับเสนอชื่อนี้มาครับ เพราะว่าทุกครั้งที่พวกเรารวมตัวกันที่ร้านอาหารชาบูหรือปิ้งย่างนะครับ พวกเราจะชอบสั่งเบคอนมากินมากเลยครับ ก็เลยเป็นทุกคนก็เลย โอเคกับชื่อนี้ครับ ก็สำหรับการแข่งครั้งแรกในงาน GSL 2017 นะครับ พวกเราทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ในเรื่องของสภาพจิตใจของผู้เล่นที่เสียไปในระหว่างเกมครับ และ ต่อมาพวกเราก็ได้พัฒนาตัวเองครับ แล้วก็ คว้าแชมป์ในรายการ Road to Glory ได้ในที่สุดครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้ โอกาสนี้ไปแข่งที่เวียดนามครับ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณพ่อแม่ที่เข้าใจและก็สนับสนุนทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็ในวันนี้พวกเรามีโอกาสได้ไปแข่งที่เวียดนามครับ ก็อยากให้เพื่อนในทีมตั้งใจทำให้ดีที่สุด จะได้ไม่ เสียใจภายหลัง แล้วก็ไม่ทำให้คนที่เชียร์ผิดหวังเลยครับ ก็จริงๆก็หวังอยากได้แชมป์นะครับ เพราะว่าพวกเราก็ฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับ อย่าลืมมาส่งพวกเราที่สนามบินนะครับ